สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับมาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับ นิเคอิเช้า VIP แล้วก็นิเคอิบ่าย VIP นะครับ แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น จาก0ถึง9ก็คัดให้เหลืออยู่แค่2ตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ <coughs> ครับก็มาดูผลออกก่อนเนาะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับวันที่ 16 นิเคอิเช้า VIP นะครับผลออก 331 01ครับ331 01นะครับ ก็ถือว่าเข้าที่เลข3เนาะ จับไป37มา31ก็ได้แค่วิ่งรูดนะครับ ครับต่อที่นิเคอิบ่าย VIP นะครับบ่าย VIP ผลออก26485 26485ผมก็มีแต่เลข9เนาะนะครับก็เข้าแค่เลข4วิ่งโลดเหมือนกันตัวเน้น สำหรับรอบบ่ายกับเช้านะครับเจาะไม่เข้าเนาะนะครับ ก็มีแค่4 4 9นะครับกลับหัวตัวนี้ก็ตัวแทนเขา นะครับตัวแทน9มา6ตัวแทน7มา1นะครับ ก็เอามาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางในวันที่17วันที่17นะครับเดือน11 2568นะครับ นิเคอิเช้านะครับ VIP แล้วก็ นิเคอิบ่าย VIP แนวทางผมก็พูดไปแล้วเนาะต้นคลิปนะครับเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ ครับก็มาดูนิเคอิเช้า VIP นะครับ วันนี้เลขเด่นในเลข ได้เลข2กับเลข3นะครับ ก็ติด3ตัวเก่าเนาะ ส่วนตัวประกบนะครับ5 6 7ก็เน้นที่เลข3ก็จับไปที่35 36 37ส่วน3ตัวนะครับจับไปที่873 837ก็ได้เนาะ ครับ37ใครชอบเลข2จับที่เลข2นะครับ วันนี้เน้นในที่เลข3ถ้าเป็น2นะครับก็จะเป็น25 26 27นะครับ ครับต่อที่ รอบบ่าย VIP นะครับวันนี้เลขเด่น ได้เลข3กับเลข4ยังไม่มีเลข3เนาะ ก็เน้นในที่เลข4นะครับส่วนตัวประกบ890ก็จะเป็น48 49แล้วก็40 3ตรงจับไปที่740 704ก็ได้นะครับ ครับก็ตามนี้เนาะใครที่รับแนวทางก็เตรียมแคปเอาไว้นะครับ กับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC ทุกท่านโชคดีนะครับในวันที่ 17 เดือน 11 พ.ศ. 2568 นะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ